เด้อ ถ้าไผมาฮอดวงเวียนไดโนเสาร์นี่คือถือว่ามาฮอดสะหวันนะเขตแล้วเด้อจ้า ยินดีเข้าสู่สะหวันนะเขต เส้นทางที่เฮาใช้เดินทางกลับบ้านคือเส้น R1 เด้อจ้า เช้านำเพิ่นเนาะ อันนี้เพิ่นสิเข้าคิว สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้จำปากะกำลังสิเดินทางกลับบ้านเด้อทุกคน มื้อนี้กำลังมาถ่ารถอยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจาก อยู่รังสิต เป็นบริษัทนครไชยแอร์เด้อทุกคน ที่จำปาได้จองตั๋วไว้อยู่ที่ โทรซื้อเอาอะจ้ะทุกคน โทรจองเอา จ่ายผ่านเซเว่นเนาะ ในราคา 653 บาทเด้อทุกคน แต่ตอนนี้จำปามาฮอด บขส. เรียบร้อยแล้วเด้อ กำลังถ่ารถอยู่ รถเที่ยว 2 ทุ่มครึ่งเด้อทุกคน แต่จำปาน่ะมาเผื่อเนาะ มาฮอดตั้งแต่ทุ่มกว่าเนาะ หรือว่า 7 โมงกว่า ตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวรอเรียบร้อยจ้ะทุกคน เพราะว่าอยู่ฝั่งอากาศอยู่ลาวนี่หนาว เพิ่นว่า จำปาก็เลยใส่เสื้อแขนยาวกันไว้เลยเนาะ เผื่อเมือบ้านมันหนาว ตื่นเต้นแฮงจ้ะทุกคนตอนนี้ แบบเทิงตื่นเต้นเทิงดีใจเนาะ สิได้พ้อหน้าลูกหน้าหลาน หน้าพ่อหน้าแม่เนาะ ดีใจแฮงเนาะตอนนี้ ถ่ารถอยู่จ้ะทุกคน เป็นจั่งใดกะจำปาก็สิถ่ายให้ทุกคนได้ชมจนฮอดบ้านเลยเด้อทุกคน คลิปนี้ กรุงเทพ สะหวันนะเขต แค่ปากซอยจ้ะทุกคน คลิปนี้ ไปฮับชมกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าแค่ปากซอยดีบ่ ใกล้ ใกล้คือ ทุกคน ตอนนี้จำปากำลังสิขึ้นรถเด้อจ้า รถเพิ่นก็มาแล้วเนาะ รถเที่ยว 2 ทุ่มครึ่งเด้อทุกคน ตอนนี้รถก็ออกแล้วจ้า ตอนนี้รถกำลังแล่นออกจากบริษัทนครไชยแอร์เด้อจ้ะทุกคน กำลังนั่งรถอยู่จ้ะทุกคน ตอนนี้ 2 ทุ่ม 40 กว่านาทีจ้ะทุกคน ตอนนี้ เฮามาติดตามกันต่อไปแล้วว่าสิฮอดมุกดาหารจักโมงเนาะ จักโมง มื้ออื่นเช้าเลยจ้ะทุกคนสิฮอด แต่บ่ฮู้ว่าจักโมงเนาะ ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่ พนักงานเพิ่นก็แจกขนม แจกน้ำผลไม้จ้า แล้วก็แจกข้าวกล่องพร้อมเด้อจ้ะทุกคน แจกข้าวกล่องพร้อม ข้าวกล่องผัดหยังเนาะ อาจจะเป็นผัดผัก มีเล่นพร้อมเด้อทุกคน ตอนนี้เดินทางมาถึง บขส. แล้วเด้อจ้ะทุกคน รถกำลังแล่นเข้า บขส. จ้า ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นแฮงดีจ้ะทุกคนตอนนี้ ตี 5:45 ตอนนี้เนาะ โอ้ นี่คือ บขส. มุกดาหารเด้อ ตอนนี้ก็ฮอดมุกแล้วเด้อจ้ะทุกคน กำลังเอาของลงจากรถอยู่จ้า ถ้าฮับกระเป๋ากระเป๋าเนาะ มื้อนี้เฮาก็รู้สึกว่าเฮามาฮอดไวแฮงอีหลีจ้ะทุกคน ฮอดไวแฮงอีหลี ปกติสาวจำปาเดินทางฮอด 7 โมงพู้น มื้อนี้ฮอดตี 5 เนาะ ถือว่าไวพอสมควรเด้อ เพราะว่านครชัยแอร์เพิ่นแล่นแบบเพิ่นบ่ได้แว่เลยจ้ะทุกคน บ่ได้แว่โคราช ก็เลยมาฮอดไวจ้ะ นี่คือบรรยากาศคิวรถ บขส. อยู่มุกดาหารเด้อจ้ะทุกคน ก็มีผู้โดยสารเพิ่นมาถ่ารถข้ามมุกดาหารสะหวันนะเขตจ้ะทุกคน นี่คือรถข้ามสะพานเฮาเด้อ ตอนนี้จำปาก็เตรียมของ เตรียมขึ้นรถอยู่จ้ะทุกคน ทุกคน ตอนนี้รถสะหวันนะเขต มุกดาหารเนาะ มุกดาหารสะหวันนะเขต เปิดแล้วเด้อ เพิ่นเปิดให้คนลาวขึ้นรถแล้ว สาวจำปาก็สิข้ามเป็นเที่ยวแรกเด้อจ้าทุกคน เพราะว่ามาแต่เช้าเนาะ ก็เลยข้ามเป็นเที่ยวแรก ฮอดเฮือนฮอดซานก็ฮอดไวเด้อ ข้ามตอนนี้ประมาณ เดี๋ยวนี้ประมาณ 6 โมง ถ้าข้ามเพื่อเซ็นบอกเซ็นบัตรก็ประมาณ 7 โมงปลายๆ ก็น่าสิฮอด 7 โมงปลาย 8 โมงก็น่าสิฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อจ้าทุกคน ฮอดบ้านฮอดช่องเนาะ ตื่นเต้นแฮงอีหลีจ้ะทุกคนตอนนี้ พู้น พ่อใหญ่เพิ่นก็ขายหมากไม้เนาะ โอ้ คนหลายดีเด้อจ้ะทุกคน เที่ยวแรกนี่ เพิ่นมาแต่เช้าคัก เพิ่นมาแต่เช้าอีหลีเนาะจ้า ของเฮาก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่าของขึ้นรถนี่เนาะ เพิ่นเก็บ 200 บาทเด้อพี่น้อง แบบกระเป๋าเฮาใหญ่ส่ำใดเพิ่นก็คิดตามนั้นเนาะ ทุกคน ตอนนี้จำปาก็มาถึงฮอดด่านไทยเด้อจ้ะทุกคน ไปรักษาสิทธิ์กันเด้อจ้า ไปรักษาสิทธิ์บัตรกันเลย จ้ำบัตรฝั่งไทยเด้อ แม่น้ำของเด้อทุกคน หมอกตกเนาะ ทุกคน ตอนนี้จำปาก็มาข้ามมาถึงฝั่งลาวแล้วเด้อ ตอนนี้คือจำปาลงจากรถ บขส. มุกดาหาร สะหวันนะเขตเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่ามีญาติสิมาฮับอยู่สะพานเนาะ อยู่ด่านขัว อยู่ฝั่งลาวเนาะ ก็เลยบ่ได้ขี่เข้าตลาดเช้านำเพิ่นเนาะ อันนี้เพิ่นสิเข้าคิวสะหวันนะเขต ใกล้ๆ ตลาดเช้าเด้อ ส่วนจำปาบ่ได้เข้าเนาะทุกคนเนาะ เซ็นบอกเซ็นบัตรเรียบร้อยแล้วก็นั่งถ่าญาติมาฮับเด้อทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมง 7 โมงกว่าๆ ถือว่าจำปานี่ก็มาเช้าพอสมควรเด้อทุกคน เพราะว่ามาทันเที่ยวแรกเลยเนาะ มาทันเที่ยวแรกที่เพิ่นพาข้ามขัวเนาะ ทุกคน ตอนนี้จำปากำลังถ่าพี่น้องมาฮับเนาะ เอารถจักรมาฮับเนาะ นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง ตอนนี้ก็แดดแฮงๆ เนาะจ้ะ อยู่ลาวนี่เนาะ แดดแฮงอีหลี แสบตาเลยทุกคน ถ่าอยู่ในหน้าลานสะหวันนะเขตนี่เด้อทุกคน ลานเพิ่นก็กว้างใหญ่ไพศาลเด้อจ้ะทุกคน ใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็งาม ทุกคน จำปาก็สิมาไล่ชั่วโมงในการเดินทางจากกรุงเทพมาสะหวันนะเขต ให้ทุกคนได้ฮู้เนาะว่าเดินทางจักชั่วโมง จำปาเดินทางจากรังสิต กรุงเทพรังสิตเนาะ อยู่ที่ 3 ทุ่ม 40 นาที มาถึงมุกดาหารตี 5 40 นาที ก็ไล่ชั่วโมงก็ประมาณ 9 ชั่วโมงเด้อทุกคน แต่ก็มาฮอดมุกแล้วก็ข้ามมาด่านสะหวันนะเขตนี่คือประมาณ 10 นาทีจ้ะทุกคน ใช้เวลาบ่โดนปานใดเด้อเนาะ คือเดินทางมาลาวนี่ก็สะดวกสบายเด้อทุกคน แบบว่ามาลาวนี่กรุงเทพสะหวันนะเขต กรุงเทพสะหวันนะเขตก็แค่ปากซอยอีหลีเด้อจ้ะทุกคน แค่ 8-9 ชั่วโมงแล้วก็มาฮอดแล้วเนาะ ถ้าไผมีเงินนั่งเครื่องบินแฮงมาฮอดไวเด้อทุกคน แต่นี่จำปาก็เงินบ่หลายเนาะ ก็นั่งรถทัวร์ ก็ใช้เวลาอยู่ 9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงถึงลาวเนาะ 9 ชั่วโมงกว่าๆ ค่ารถก็บ่แพงจ้ะทุกคน 600 กว่าบาทเนาะ ค่ารถทัวร์ คุ้มเป็นคุ้ม นี่คือวงเวียนไดโนเสาร์ อยู่สะหวันนะเขตเด้อทุกคน เป็นวงเวียนที่มีไดโนเสาร์โตใหญ่ๆ มีแคนพร้อมเด้อ ถ้าไผมาฮอดวงเวียนไดโนเสาร์นี่คือถือว่ามาฮอดสะหวันนะเขตแล้วเด้อจ้า ยินดีเข้าสู่สะหวันนะเขต เส้นทางที่เฮาใช้เดินทางกลับบ้านคือเส้น R1 เด้อจ้า ทางหน้าก็คือทางแว่บ้านยางสูงเด้อทุกคน แนมเห็นแต่ศาลา โอ้ เป็นขุมใหญ่แท้ หนทางก็เป็นขุมแน่เด้อ หนทาง ยินดีเข้าสู่บ้านยางสูง หนทางขี้ฝุ่น นี่คือซอยแว่เข้าเฮือนสาวจำปาเด้อทุกคน นี่แว่เข้าเฮือนแม่ แล้วก็แว่ทางไปนาก็คือแว่ทางนี้เนาะ โอ้ นี่คือรูปปั้น ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว